ว่าไงเพื่อนเกอสนใจสาวงั้นเหรอฮะ ลุงโล้นเออเหอได้สักเกตเลยกูก็บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วเนี่ยว่ากูอายุเท่ามึงเอาแต่เรียกกูว่าลุงโล้นลุงโล้นจนคนอื่นคิดว่ากูน่ะเป็นลุงแล้วแหมก็เบ้าหน้าเองนี่นะไอ้โล้นน้อยแน่ว่ากูหน้าแก่เหรอไอ้คนมืดมนเอ้ยฮะว่าไงนะจะเอางั้นเหรอเออมาดิเอาไหมเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยพอได้แล้วพอได้แล้วอะหัวหน้าให้ตายสิพวกเธอสองคนเจอกันทีไรทะเลาะกันทุกทีเลยนะเออแล้วคุณนาลีล่ะครับฉันคุยกับเธอเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ส่วนเรื่องนอกเหนือจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเธอเองแล้วล่ะว่าจะตัดสินใจยังไงเอองั้นเหรอครับนี่โคมถ้ามีเวลาห่วงสาวแล้วก็ห่วงตัวเองก่อนไหมฉันมีภารกิจให้นายทำน่ะเอ๊ะภารกิจเหรอครับ
โอ้หัวหน้า
ห้ามรับคนแปลกหน้าขึ้นรถ เมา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 เปรต เมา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 เปรต เมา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 เปรตเฮ้ยพวกมึงเบาๆหน่อยได้ไหมเนี่ยกูกำลังขับรถอยู่นะเว้ยเฮ้ยจำเป็นบ่นไปได้ขับก็ขับไปสิวะกูกำลังร้องเพลงสบายใจเฉิบเลยเนี่ยใช่ใช่ขับไปขับไปอุ้ยแม่งเอ้ยถ้ารู้งี้แล้วก็กูนั่งแท็กซี่ดีกว่าจะได้ไม่ต้องส่งพวกมึงกลับบ้านเนี่ยเซ็งจริงๆเลยกู
เมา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 เปลด ใช่ ไป
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะไอ้สอนมึงขับอย่างนี้ทำไมวะใช่ใช่กูตื่นเลยตกใจเลยเนี่ยไม่ใช่ซะหน่อยก็ไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่ะฮะผู้หญิงไหนวะ เออขอโทษนะคะที่ทำให้พวกพี่ตกใจน่ะคือหนูจำเป็นต้องทำนะคะเออแล้วเธอต้องการอะไรเหรอคือช่วยพาไปส่งที่นั่นหน่อยได้ไหมคะหืมไหนดูสิแหมไม่เห็นต้องขอร้องเลยน้องถ้าเป็นสาวแล้วก็พี่ช่วยอยู่แล้วล่ะเออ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 แล้วพี่มาสุภาพบุรุษได้ก็เฮียละเส้นทางของน้องมาคนละทางกับที่เราไปเลยนะเว้ยเออขอโทษนะน้องสงสัยพี่จะส่งน้องไม่ได้แล้วล่ะ
ใช่แล้ว เอ๋
เฮ้ยไอสอนอย่าใจดำสีฟ้าส่งน้องหน่อยใช่ใช่น้องเขาน่าสงสารจะตายเออโอ้ยพวกป้าเมาแล้วสติสตังไปหมดก็ก็ก็ขอร้องแล้วครับพี่หนูต้องไปจริงๆนะคะเพื่อนๆของหนูก็ไม่มีใครว่าไปส่งเลยเนี่ยหนูต้องไปจริงๆนะคะหนูรีบนะคะเออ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 ก็ได้ครับขึ้นมาเลยครับผม
ดี
<laughs> ขอบคุณนะคะ ไม่ต้องห่วงน้องเดี๋ยวพี่คุยเป็นเพื่อนเองนะจ๊ะใช่ใช่ใช่พี่คุยสนุกนะ <laughs> ขอบคุณนะคะไอ้พวกหื่นเอ้ย
โอ้ย
A few minutes later.
โอ้ยเพื่อนคุยเพื่อนหลับสิไม่ว่าดูสิหลับเป็นตายเลยเนี่ยเออจะว่าไปพี่ยังไม่รู้ชื่อน้องเลยเนี่ยน้องชื่ออะไรเหรออ๋อหนูชื่อเกาลัดค่ะแหมชื่อเพราะจังเลยนะเกาลัดเนี่ย <laughs> ขอบคุณที่ชมนะคะเออน้องเกาลัดน้องจะว่าอะไรไหมถ้าพี่จะเปิดวิทยุฟังนะอ๋อไม่เป็นไรค่ะตามสบายเลยโอเคงั้นพี่เปิดเลยนะ สวัสดีครับ นี่คือรายการเล่าเรื่องผีก่อนหลอน รายการสำหรับคนนอนดึกที่ต้องการฟังเรื่องผีก่อนนอน และเรื่องสยองของวันนี้ เรื่องราวของชายคนหนึ่งกับประสบการณ์รับผีขึ้นรถฮะ เรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นในวันที่ผมนั้นทำงานจนดึกดื่น หลังจากที่ผมนั้นทำงานเสร็จ ผมก็รีบกลับบ้านทันที แต่ด้วยทางกลับบ้านกับผมนั้นเป็นพื้นที่ป่าทำให้ผมนั้นรู้สึกวังเวงเล็กน้อยจนกระทั่งจู่ๆก็มีใครบางคนโบกรถหาผม เป็นผู้หญิงอายุราวยี่สิบต้นๆ เธอนั้นสวยมาก เธอขอให้ผมนั้นส่งเธอกลับบ้าน และด้วยพื้นเพนิสัยของผมนั้นเป็นคนใจดี ผมจึงรับเธอขึ้นรถและพาไปส่งบ้าน แต่เมื่อผมขับไปได้สักพักจู่ๆท่าทีของหญิงสาวคนนั้นก็เปลี่ยนไป และจากนั้นเธอก็ได้ทำบางอย่างจนผมนั้น อ้าว ปิดทำไมล่ะคะ เออ พอดีว่าพี่ต้องมีสมาธิในการขับรถน่ะเลยต้องปิด เอ๊ะงั้นเหรอคะ อ๋อ เออ น้อง ถ้าจะว่าอะไรไหมพี่ขอแวะปั๊มน้ำมันหน่อยอ่ะ อ๋อ ตามสบายเลยค่ะ ถ้างั้นก็ตามนี้นะ เดี๋ยวพี่ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ น้องจะลงไปซื้ออะไรไหม เออ ไม่เป็นไรค่ะ หนูรอตรงนี้แหละ งั้นก็พี่ลงเลยนะ เฮ้ย ใช่หรือเปล่าว่า หรือว่าไม่ใช่ อุ้ย ไม่หรอกมั้ง เธอคงไม่เป็นไอ้นั่นหรอก เป็นอะไรหรอคะ เอออ้าวนี่เธอมาได้ไงเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่มาห้องน้ำชายดิ เธอเข้ามาได้ไงเนี่ย หนูนี่โชคดีจังเลยนะคะ ที่มีพี่อยู่เนี่ย พี่สองคนในรถเนี่ย เหม็นจะตาย กินไปก็ท้องเสียเปล่าๆ เอ๊ะ นี่เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย ก็แบบว่ามันหิวน่ะ
หนูขอกินพี่นะคะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
มามะ มาให้หม่ำซะดีๆ
เฮ้ย ช่วยด้วย งอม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 อร่อยจังเลย เฮ้ยจ่าซื้ออะไรนะขนมจีบ เอ้าไม่ซื้อเผื่อผมเลยเหรอเนี่ย ไม่อะนบน้อย ซื้อเองดิ โอ้ย ขี้งกอาจ่า เฮ้ยจ่านี่เสียงคนนั่นเหรอ นั่นสิ เสียงเหมือนขอความช่วยเหลือเลยแฮะ ไปดูกันเถอะหมู เสียงจากทางนั้นน่ะ เฮ้ยทำอะไรน่ะ เฮ้ยจ่าตัวอะไรเนี่ย กูจะรู้กับมึงไหมกูก็เห็นกับมึงนี่แหละ
ไอ้พวกเหี้ย มึงบังอาจมาขัดขวางการกินของพวกกู มึงตาย
เฮ้ยจ่ามามาแล้วทำไงดี ก็ยิงแม่งสิฟ้าถามอยู่ได้ โอ้ดูสิจ่ายิงแม่งทุกนัดเลยเนี่ยเฮ้อถ้าเป็นหนังสัตว์ประหลาดเรื่องอื่นแล้วก็ยิงไม่โดน แต่เรื่องนี้พวกกูยิงโดนว่ะอีอี
น้อยแน่ไอ้พวกหัวตำรวยฝากเอาไว้ก่อนเถอะ
เออฝากแล้วคืนด้วย เอาไปซะแล้วแฮะ เฮ้ยจ่าดูนี่สิ มีคนเจ็บอยู่ที่ครับ ฮะไหนไหนไหน เฮ้ยจริงด้วยว่ะ เฮ้ยไอ้หนู ไอ้หนู เป็นอะไรไหม โอ้ยังหายใจอยู่หมูเรียกรถพยาบาลเร็ว ได้ครับผม จ่าครับ เด็กคนนั้นเป็นไงบ้าง อ๋อ พ้นขีดอันตรายแล้วล่ะ บาดแผลพวกนั้นไม่ได้เป็นอะไรมาก มันเหมือนกับแค่ปลิงดูดเลือดหลายตัวดูดเลือดแค่นั้นแหละ แต่ถ้ามาช้ากว่านี้แล้วก็เด็กคนนั้นได้ตายห่าแน่นอน เออ ถ้าพูดถึงคนตายจ่าครับ ผมได้พบกับผู้เสียชีวิตครับ เอ๊ะ ผู้เสียชีวิตเหรอ ครับ เป็นชายหนุ่มสองคนร่างของพวกเขาถูกบดขยี้จนแหลกเลยครับ จนแหลกเลยเหรอ ตรงไหนอ่ะ เป็นรถคันสีฟ้าครับผม จากคำให้การของเด็กปั๊มเขาบอกว่าในรถคันนั้นมีผู้ชายสามคน แล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคนครับผม ผู้หญิง อย่าบอกนะว่าเป็นฝีมือของยายตัวประหลาดนั่นน่ะ เออจ่าครับ จะเอายังไงกับคดีนี้ดีครับ อืม ช่วยไม่ได้แฮะ คงต้องติดต่อเจ้าพวกนั้นแล้วล่ะ เอ๊ะจ่าอย่าบอกนะว่า เออ ติดต่อแบนฮันเตอร์โดยด่วน ขอโทษนะคะ
ช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมคะ